นางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้โพสต์ผ่านทางโซเชียลมีเดียว่า จากตัวเลขรายได้ของการท่องเที่ยว ระหว่างวันที่ 1-21 เมษายน 2567 ได้ทะลุ 1. แสนล้านบาท และจำนวนชาวต่างชาติที่เข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวน 1.92 ล้านคน เพิ่มขึ้น 37.50% เพราะเผยว่าจีนนำมาเป็นอันดับหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากที่สุด อยู่ที่จำนวน 395,830 คน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง 89.16% ขณะที่พี่น้องประชาชนชาวไทยต่างออกเดินทางท่องเที่ยว และออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานคึกคักทั่วประเทศ นอกจากนี้ในส่วนของการจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ที่บริเวณท้องสนามหลวง ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีจำนวนคนมาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากกว่าที่คาดการไว้ อย่างไรก็ตามนางสาวสุดาวรรณได้กล่าวอีกด้วยว่า จากความสำเร็จนี้นับว่าเป็นการประกาศให้ทั่วโลกได้รู้อย่างเป็นทางการ ว่าประเทศไทยมีเทศกาลสงกรานต์ที่เป็น World Class Event สมกับที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้ประเพณีสงกรานต์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อีกด้วย